นี่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยสอนนิสิตให้มีพลังวิเศษหรือจบไปเป็นฮีโร่ แต่นี่คือสถาบันที่สร้างผู้นำออกไปพัฒนาประเทศ ยินดีต้อนรับสู่ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ปัตตานี มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ปัตตานี เป็นหนึ่งในส่วนงานของมหาวิทยาลัย ระดับวิทยาเขต และวิทยาลัยสงฆ์จาก สี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอนพิเศษ สี่งอ วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในชื่อ วิทยาลัยสงฆ์ปัตตานี
โดยมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาสงฆ์ปัตตานี รับน้องๆจากที่จบการศึกษาจากมัธยมปลาย ปวช หรือเทียบเท่า วันนี้เราจะพาไปดูว่าแต่ละหลักสูตรจัดการเรียนการสอนกันอย่างไร จบแล้วสามารถไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Let's go
ครับสำหรับหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตนะครับของเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะครับองค์กรภาครัฐ ระหว่างภาครัฐและภาคประชาชนนะครับ ซึ่งระยะเวลาตลอดหลักสูตรของเราจะอยู่ที่ สี่ ปีนะครับ สำหรับการเรียนการสอนก็จะเกี่ยวกับโครงสร้างหลักปรัชญาพื้นฐาน ทางด้านการเมืองการปกครอง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ซึ่ง อาชีพที่จะรองรับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการนะครับ หลักๆจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจก็ได้นักการทูตเจ้าหน้าที่สถานทูตก็ได้ครับถ้าหากว่าไม่ชอบในอาชีพข้าราชการก็สามารถเป็นเกี่ยวกับฝ่ายบุคคลของงานเอกชนก็ได้เหมือนกันครับ
ครับก็ในส่วนของรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่ารพบเป็นหลักสูตรที่มีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ และระดับภูมิภาค รวมถึงระดับองค์กรส่วนท้องถิ่น ซึ่งครอบคลุมองค์ความรู้และปฏิบัติในโลกความจริง มีมิติที่สำคัญได้แก่ การบริหารส่วนภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรไม่แสวงหากำไรตลอดจนนโยบายของสาธารณะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อหน่วยงาน และประชาชนอย่างกว้างขวางหลักสูตรมีความมุ่งหวังและพัฒนาผู้เรียนเพื่อเป็นนักปฏิบัติมุ่งเน้นการนำนวัตกรรมไปใช้ในการพัฒนาชุมชน และสังคมส่วนภาคส่วนต่างๆ บนเป้าหมายมีเอกลักษณ์ของสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ เน้นให้นิสิตมีความรู้มีความเข้าใจตลอดจนเป็นนักปฏิบัติการรู้จริง คิดเป็นปฏิบัติได้ โดยสามารถเข้าปฏิบัติงานได้ตั้งแต่หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน องค์กรอิสระต่างๆ อาชีพอิสระ เช่น ครู อาจารย์ นักวิชาการศึกษา นักวิจัย ปลัดอำเภอ ปลัดองค์กรส่วนกลางตำบล นักวิเคราะห์นโยบายและแผนครับ
เจริญพร ท่านศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาภาพพระครูสมานประชารักษ์เป็นนิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต
เจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมา พระวินัยธรวิสุทธิวิสุทโธปัจจุบันเป็นนักศึกษาหลักสูตรพุทธศาสนาบัณฑิต
สำหรับวันนี้อาตมาจะนำพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต ปัญหาที่ทุกคนต่างสงสัยกันมากมาย อาตมาจะนำค้นคว้า พิสูจน์กับท่านพระวินัยโทวิสุทธิวิสุทโธ ออกไปพุทธศาสตร์บัณฑิตปตบคืออย่างไร การจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างครับ
พุทธศาสตร์บัณฑิตปทบเป็นหลักสูตรที่สร้างความรู้ความเข้าใจและ มีทักษะประยุกต์ ใช้หลักธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนา ให้มีการ ให้มีการสอนทั้งทฤษฎีและหลักการปฏิบัติ ทางพุทธศาสนาพัฒนาศักยภาพ ให้บัณฑิตมีความรู้และเชี่ยวชาญในทางศาสนา
พุทธศาสตร์บัณฑิตหรือปทบมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
เราเรียนแล้วเราสามารถทำให้มันมีความรู้ความเข้าใจในทางศาสนาสามารถวิเคราะห์วิจารณ์แยกแยะ สามารถนำไปวิจัย ทำให้เกิดประโยชน์ในทางพุทธศาสนาและสามารถบริหารประเทศทำให้นิสิตมีคุณธรรมจริยธรรม
หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตหรือปทบ มีการจัดการเรียนการสอนกี่ปีครับ
นี่ หลักสูตรทั้งหมดเรียนสี่ปีครับ
ข้อนี้ก็สงสัยมากครับ ไม่ใช่พระภิกษุสามเณรจะเรียนได้หรือไม่ครับ
พุทธศาสตร์บัณฑิตในปฐมไม่จำเป็นต้องเป็นภิกษุสามเณร หรือนักบวชพุทธศาสนิกชนก็สามารถเรียนได้ครับ ครับเมื่อจบออกมาแล้วสามารถมีงานรองรับจบออกมาแล้วก็สามารถเป็นครูเป็นอาจารย์สอน หลักสูตรเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของพุทธศาสนาทำให้ตัวเองมีความรู้ความเชี่ยวชาญในทางพระพุทธศาสนาและสามารถเป็นนักวิชาการทางพุทธศาสนาได้ครับ
ครับกราบขอบพระคุณพระวินัยธรวิสุทธิวิสุทโธเป็น อย่างมากครับเป็นไงกันบ้างครับ หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตของเราก็มีความจำเป็นในยุคปัจจุบันเช่นกันนะครับ ไม่ใช่เรียนได้เฉพาะพระภิกษุสามเณรหรือผู้บวชเท่านั้น แต่บุคคลทั่วไปก็สามารถเรียนได้เช่นกันนะครับทำให้ตัวเองนั้นมีความรู้ทางศาสนานำความรู้ทางศาสนาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันปัจจุบัน ในการทำงาน หรือชีวิตครอบครัว และหากท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ปัตตานีได้ตลอดเวลานะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการแนะแนวหลักสูตรของเราทั้งสามหลักสูตรนะครับ ซึ่งหากน้องๆท่านไหนที่มีความต้องการที่จะศึกษาณมหาลัยแห่งนี้ก็ให้ติดต่อได้เลยนะครับ ใต้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าน้องๆจะเก่งด้านใด เพียงแค่น้องๆเปิดใจ น้องๆก็จะเป็นนิสิตอย่างมีคุณภาพ และจบมาอย่างมีศักยภาพแน่นอนค่ะ หวังว่าเราจะได้เจอกันในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ บ๊ายบาย